หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน วีซี 111 ศพ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 6 จ่าดาวเหนือกลับไปที่แผนที่แผ่นนั้นอีกครั้งขณะที่พันเอกนอร์แมนกำลังจะกลับมาก็เลยต้องย้อนกลับไปที่นั่นอีกหลายคนทำท่าจะเดินตามไปซึ่งบางคนก็เดินมาแล้วด้วย จ่าดาวเหนือที่มีอารมณ์ขันได้ในทุกเวลาหยุดอยู่กับที่แล้วถาม จะเดินกันทำไมวะเนี่ย หลายคนเลยพลอยหัวเราะเมื่อตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินไปเดินมาทำไมการที่จะรับรู้เรื่องราวที่กำลังถกแถลงกันอยู่นี้ตัวเองจะอยู่ณมุมไหนของห้องก็ได้เพราะสามารถได้ยินเหมือนกันดังนั้นบางคนจึงกลับไปนั่งที่เดิมแต่บางคนก็ไม่กลับแต่เดินตามไปดูใกล้ๆที่แผนที่นั้นต่อไปอีกเมื่อถึงคราวที่ต้องแถลงแผนจ่าดาวเหนือคว้าดินสอไข่แท่งสีดำขึ้นมาถือเตรียมขีดเขียนลงบนแผนที่ เมเจอร์โรเจอร์ครับ โอเคนอสตา ยังไม่ว่าอะไรที่แผนที่นั้นแต่หันไปเรียกพันตรีอเมริกันด้วยเสียงที่ดังกว่าปกติเล็กน้อยเพราะหูคนฟังถูก earphone ครอบอยู่พันตรีโรเจอร์ได้ยินรับปากแล้วดึง earphone ออก เมเจอร์สั่งการไปเลยว่าอย่าให้แซลมอนทำการยิงมากนักให้ทุกคนปักหลักกบดานเงียบหากทำได้ให้ใช้เท้าถีบดินขุดหลุมกำบังแบบที่เราเคยทำนะครับตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนโอเคไหมครับโอเคนอสตา พันตรีโรเจอร์ที่กำลังคิดตามสถานการณ์ด้านแซลมอนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้องนี้นึกถึงเหตุการณ์ปะทะที่ตัวแกเองกับขบวนการนักล่ารับจ้างเคยมีประสบการณ์มาแล้วสั่งการแบบให้คำแนะนำแก่ชุดของแซลมอนทันทีก็ใช่แต่เพียงเท่านั้นเมื่อรายละเอียดในการปฏิบัติที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทางยุทธวิธีที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันพันตรีอเมริกันเลยเพิ่มเติมให้อีกอย่างเช่นการระวังทิศทางยิงจากด้านหลังโดยว่าด้านหน้าจะยิงล่อหรือยิงรบกวนให้ออกจากที่กำบังคำสั่งที่เน้นไปอีกก็คือยังไม่ต้องแหวกวงล้อมออกมาพร้อมกับระวังการชาร์จเร็วด้วยทั้งหมดเป็นเรื่องที่พันตรีโรเจอร์จะช่วยพวกเดียวกันได้จ่าดาวเหนือหันมาที่เรื่องของตนต่อทันที Colonel สั่งกำลังทหารม้งทั้งหมดจากฐานสกายไลน์เข้ามาบล็อกด้านที่ตรงกับแซลมอนเป็นการด่วนเลยครับ VC พวกนี้นี่แหละที่จะเข้ามาเสริมสำหรับถล่มแซลมอนแล้วเรื่องที่มันยังไม่เผด็จศึกทันทีทันใดก็เพราะมันยังไม่มั่นใจเรื่องกำลังนี่เองสำหรับสปุกกี้ที่ยังวนเวียนอยู่เหนือหัวแซลมอนตอนเนี้ยพาออกไปคอยสังเกตการทางด้านทิศที่ VC พวกนี้จะเคลื่อนเข้ามาถ้าเจอก็ฟาดเลยไม่ต้องรอสำหรับฐานของมันที่ก้นหุบเราต้องส่งกำลังไปประกบมันไว้ชุดหนึ่งกะสัก100 คนก็พอไม่ต้องล้อมหรือคิดโจมตีมันหรอกเอาแค่กันไม่ให้มันมาเสริมพวกนี้ได้ก็แล้วกัน ทำไมล่ะเราโจมตีฐานมันเลยไม่ได้เหรอไหนๆก็เล่นกันแล้วพันเอกนอร์แมนหมายถึงการถล่มฐานเวียดกงที่ก้นหุบนั้น ก็ได้ถ้า Colonel พร้อมจะเปิดศึกหลายๆด้านหลายๆพื้นที่ในเวลาเดียวกันแต่ความมุ่งหมายของผมก็คือให้มันละความสนใจจากแซลมอนเท่านั้นรอจนกว่าเราเอาคนของเรามาได้แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีก็ไม่สายไม่ใช่หรอครับโอเคเอาตามที่คุณว่าก็ได้ดีเหมือนกัน standby เอาไว้ทีละ step step ไปครับ slow but sure ดีกว่า เสริมเข้าไปอีกเมื่อถึงคราวคับขันหากโจ๊กกันเสียบ้างจะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้เรื่องยังไม่จบเมื่อจ่าดาวเหนือยังมีแผนการต่อไปอีก Colonel ครับเรามีทางส่งหน้ากากป้องกันไอพิษให้คนของเราในวงล้อมแบบนี้ไหมครับหน้ากากป้องกันไอพิษไม่ต้องหรอกนอสตาพวกเขามีกันแล้วทุกคนพวกคนของพวกนี้มีรายการบันทึกประจำตัวเขาติดตัวเสมอเมื่อออกปฏิบัติการเราเช็คดูแล้ว พันเอกนอร์แมนทวนคำพูดนั้นโดยเสียงสูงและเพิ่มเติมด้วยความมั่นใจในสมรรถนะของคนในกองทัพจ่าดาวเหนือที่แววเพชฌฆาตชายจับอีกครั้งยิ้มออกมาอย่างเต็มที่ โอเคงั้นก็ระดมแก๊สพิษประเภทแก๊สน้ำตาลงไปรับรองมันอยู่ไม่ได้แน่ครับไอ้ VC เหรอก็งั้นสิครับ Colonel คิดว่าผมจะเอาไปใส่ใครล่ะครับทหารม้งพวกเราล่ะไม่โดนเขาบ้างเหรอโถ Colonel เราก็ใช้ทางด้านเหนือลมสิครับยังไงยังไงใช้เจาะตรงด้านใดด้านหนึ่งเพียงพอให้มันเปิดช่องให้คนของเราออกมาก่อนเท่านั้นก็พอหลังจากนั้นค่อยว่ากันเรื่องของแนวปะทะใหม่ผมว่าเมื่อถึงตอนนั้นน่ะอาจจะกลายเป็นเราล้อมมันแล้วก็ได้ อันนี้น่าคิดแต่ผมยังคิดไม่ออกอยู่ดีว่าเราจะลงไปใช้พื้นที่ที่อยู่เหนือลมได้ยังไง จ่าดาวเหนือหัวเราะเบาๆในอาการครุ่นคิดของพันเอกนอร์แมนแล้วจึงว่าต่อใครว่าล่ะครับ Colonel ว่าจะไปทำด้วยตัวเองผมรับจ้างงานนี้แล้วเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกผมเองที่จะต้องลงไปทำเรื่องนี้ Colonel วางใจได้โอเค I see งั้นคุณว่าต่อไปผมเข้าใจละ ทุกคนในที่นั้นโล่งใจเมื่อรู้ว่าแผนการใช้แก๊สน้ำตาคราวนี้เริ่มเห็นหนทางสำเร็จทั้งนี้และทั้งนั้นผลงานในอดีตเป็นเครื่องการันตีได้จ่าดาวเหนือจึงว่าต่อไปอีก สำหรับก้นหุบเนี่ยตอนแรกยังไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับแต่ถ้าจำเป็นใช้จรวดเพลิงหรือไม่ก็นาปาล์มถล่มลงไปรับรองว่าป่าจะเป็นทะเลเพลิงมันอยู่ไม่ได้หรอกครับแต่ถ้า Colonel จะใช้กำลังสัก1,000หรือ 2,000 ล้อมสันเนินนั้นไว้ผมรับรองว่าได้ body count ไม่ใช่น้อยแน่คงไม่ไหวหรอกนอสตาผมหาคนมากขนาดนั้นในเวลาเร่งด่วนอย่างนี้ไม่ทันแน่เอาแค่ปะทะยันกันไว้ก็พอเรื่องการถล่มค่ายหรือฐานที่ตั้งมันแบบเนี้ยผมว่าผมจ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นให้พวกคุณทำตอนหลังดีกว่าหรือคุณว่าไง พันเอกนอร์แมนเปลี่ยนเรื่องมาโจ๊กได้เหมือนกันจ่าดาวเหนือหันไปทางพันตรีคอลลินทันที เรื่องนี้ต้อง Major คอลลินครับผมไม่ค่อยถนัด คนที่ถูกอ้างถึงยิ้มกว้างเหมือนจะพอใจกับเรื่องเงินเงินทองทองเดินรี่มาที่จ่าดาวเหนือสมทบกับจ่ายุทธพงศ์ทันที เราจะเริ่มเคลื่อนที่กันตอนไหนดีทันทีที่รับอาวุธอุปกรณ์พิเศษพร้อม15 นาทีได้ไหมครับได้สินอสตาเดี๋ยวผมเรียกให้เอาของมาส่งเลยดีกว่าพันตรีคอลลินสะกิดเตือนพันตรีโรเจอร์โดยว่าวางงานนี้ได้แล้วสำหรับการเตรียมอาวุธที่เป็นปกติกับเพิ่มเติมพิเศษตามความเหมาะสมของภารกิจนั้นคนที่มีประสบการณ์มาแล้วย่อมรู้ดีว่าต้องรับอะไรไปบ้าง กองทัพที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอย่างสหรัฐอเมริกามีจ่ายให้อย่างไม่อั้นทั้งนี้และทั้งนั้นนโยบายของกองทัพมีอยู่ว่าสิ่งของทุกชิ้นสามารถสร้างหรือจัดหามาทดแทนได้แต่ชีวิตคนและความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องยากดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้ต้องทำทันที ไม่น่าเชื่อว่าในทหารอเมริกันที่มีหน้าที่ประจำฝ่ายต่างๆในบก.ถึงกับออกปากขอพันเอกนอร์แมนเพื่อไปร่วมภารกิจคราวนี้ด้วยคำตอบของพันเอกนอร์แมนก็คือต้องให้ไปขอกับจ่าดาวเหนือเองก็เลยต้องพบความหนักใจอีกครั้งเพราะจ่าดาวเหนือเองไม่ชอบคนมากในการทำงานอย่างนี้อันนี้มันเกี่ยวกับการควบคุมบังคับบัญชาหรือแม้แต่ปัญหาการประสานงานอื่นๆซึ่งใจจริงแล้วแม้แต่พันตรีอเมริกันทั้งสองนั้นเขาเองก็ไม่อยากจะให้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้วแต่เมื่อทนต่อแรงขอร้องไม่ไหวเลยต้องปล่อยให้เข้ามาร่วมแล้วนี้จะเข้ามาเพิ่มอีกตั้ง 4-5 คนมันดูออกจะมากไปหน่อยสิ่งที่เป็นกังวลอย่างมากที่สุดก็คือความไม่สันทัดในการรบแบบกองโจรที่ทหารอเมริกันมักมีจุดอ่อนเป็นอย่างมากหากเกิดการสูญเสียขึ้นมาย่อมหมายถึงชื่อเสียงของนักล่ารับจ้างด้วยสำหรับพวกเดียวกันเองแล้วหากจะสูญเสียบ้างมันก็เป็นเรื่องภายในระหว่างพวกเดียวกันเองที่จะทำความตกลงกันได้ ผมไม่อยากผู้หมวดไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเลยครับ พูดกับร้อยโทจอห์นสันเป็นคนแรกด้วยความรู้สึกที่แท้จริงไม่เป็นไรนอสตาพวกเราพร้อมอยู่แล้วพร้อมมากๆด้วยร้อยโทแอนเดอร์สันอเมริกันผิวสีเสริมเพิ่มเข้าอีกพร้อมเอื้อมมือมากุมมือของจ่าดาวเหนือไว้แน่น ด้วยความที่ตนเองออกจะถ่อมตัวในเรื่องของชั้นยศทางทหารตนมียศเพียงจ่าสิบเอกมีงานได้รับมอบตามภารกิจและรับผิดชอบทีมงานเมื่อมาถูกคนที่ยศสูงกว่าร้องขอและขอร้องแกมอ้อนวอนเข้าอีกเลยตัดสินใจไม่ถูก ผู้หมวดครับผู้หมวดอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าสถานการณ์รบจริงๆมันไม่ง่ายอย่างกับในสนามฝึกนะครับงานอย่างนี้คนมากไปก็ไม่ดีมันจะขาดความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ครับผมกลัวว่าถึงเวลานั้นแล้วผมจะสั่งการอะไรไม่ถูกสิครับอีกอย่างผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการปฏิบัติแบบชุดใหญ่ๆมีคนมากๆนักหรอกครับเอาน่านอสตาเรื่องแบบนี้พวกเรารู้ดีเราจะช่วยคุณได้ดีที่สุดวิธีการที่ชุดของคุณทำน่ะพวกเราเคยทำแล้วก็ศึกษามาบ้างแล้วจากการบอกเล่าของเมเจอร์โรเจอร์แล้วก็เมเจอร์คอรินเราเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าเราทำได้ ร้อยโทแอนเดอร์สันยืนยันต่ออีกจ่าดาวเหนือหันมองหน้าพรรคพวกเหมือนจะขอความเห็นแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะแต่ละคนพยายามหลบสายตากันหมดนั่นหมายความว่าทุกคนไม่อยากรับคนเพิ่มนั่นเองเลยหันไปทางพันเอกนอร์แมนอีกครั้ง Colonel ครับสำหรับ400โทกับ100เอกที่จะออกไปด้วยมีสิทธิ์รับเงินค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่าครับ คิดอยู่ว่าต้องเอาเรื่องเงินมาเป็นข้อต่อรองเพราะคิดว่าเมื่อไม่มีค่าคอมมิชชั่นให้พวกเขาคงไม่อยากออกเองนั่นแหละแต่แล้วก็ต้องถึงกับหน้าแตกแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ทุกอย่างเหมือนที่พันตรีสองคนได้รับนั่นแหละก็ดีเหมือนกันให้เขาออกไปเห็นไปเจอไปโดนของจริงบ้างจะได้มีประสบการณ์เอามาวางแผนในหน้าที่ของเขา จ่าดาวเหนือสีหน้าเครียดทันที Colonel ครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องฝึกในสนามนะครับเรื่องการหาประสบการณ์นะอาจจะได้ผลจริงตามที่ Colonel คิดแต่ความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับพันเอกนอร์แมนตีสีหน้ายิ้มรู้แล้วว่าตนเองจะได้รับคำตอบอย่างไรแต่ด้วยความเชื่อมั่นในบางสิ่งบางอย่างจึงกล้าตัดสินใจ โอเคนอสตา ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีนะแล้วก็รู้ด้วยว่าการมีคนมากเกินความจำเป็นจะทำให้การปฏิบัติงานของคุณต้องล่าช้าไม่คล่องแคล่วเท่าที่ควรทั้งเนี้ยผมรู้ด้วยว่าคุณมีมนุษยธรรมสูงไม่ต้องการให้มีการสูญเสียในการรบไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามเพราะฉะนั้นภารกิจครั้งเนี้ยคุณตัดปัญหาความกังวลอันนี้ออกไปได้เลยคุณอาจจะใช้วิธีชี้แจงแล้วสั่งการตามแผนที่คุณคิดขึ้นมาแล้วให้ปฏิบัติต่างๆเป็นแบบอิสระเสียก็ได้หมายความว่าทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองทั้งชีวิตและภารกิจความสำเร็จที่ผ่านมาตลอดนั้นทุกคนยอมรับว่าเป็นความสำเร็จชนิดยอดเยี่ยมแต่คราวนี้หากจะไม่ยอดเยี่ยมอย่างที่เคยเป็นก็จะไม่มีใครกล่าวโทษคุณผมรับรอง เมื่อเป็นความประสงค์ของผู้บังคับบัญชาเช่นนี้นักล่ารับจ้างก็สุดปัญญาที่จะปฏิเสธการดื้อรั้นเอาแต่เหตุผลตัวเองนั้นรังแต่จะสร้างความร้าวฉานทางจิตใจต่อกันซะมากกว่าเปรียบดังแก้วที่ร้าวย่อมไม่มีทางเชื่อมต่อให้สนิทเป็นเนื้อเดียวดังเดิมได้รอแต่วันจะแตกแยกออกเป็นเสี่ยงๆเท่านั้นนี่ก็เช่นกันหากเกิดความไม่ประทับใจซึ่งกันและกันแล้วมันจะกลายเป็นรอยด่างในจิตใจตลอดไปตราบเท่าที่ต้องร่วมงานยุทธการกันต่อไป งั้นก็โอเคครับ Welcome to Hunter Killer Team.